เป็นตัวนี้นะครับ
เฉลยมาแล้ว ZIGA
ครับผมเป็นหุ้นเด่นประจำวันที่
นะคะ
24 กันยาของเรา
ค่ะ
นะครับ ปีนี้เนี่ยกำไรของ ZIGA เนี่ยเริ่มเห็นการฟื้นตัว
ค่ะ
นะครับไตรมาสที่1เนี่ยกำไรอยู่ที่ประมาณ 10 ล้าน
ค่ะ
ไตรมาสที่ 2 ขึ้นมา 28 ล้าน
อืม
เยอะมากนะครับ
ค่ะ รวมกันครึ่งปีเป็น 38 ล้าน
ใช่ ทีนี้เนี่ยเราคิดว่ากำไรในไตรมาสที่ 3 เนี่ยน่าจะฟื้นแรงต่อคือน่าจะอยู่ที่ประมาณแถวๆ 38 ล้านเหมือนกัน ใกล้เคียงกับครึ่งปีแรกของปีนี้
โอ้ จาก 10 มาเป็น 28 แล้วก็
28
38
ใช่ คิดว่าไตรมาส
ค่ะ
3เนี่ยกำไรน่าจะอยู่ประมาณนั้น
อืม
ก็คือจะโตประมาณ 27% Q on Q แล้วก็โตเป็น
ค่ะ
1,000% year on year เลย เพราะปีที่แล้วไตรมาส 3เขากำไรสักประมาณ 3 ล้านได้มั้ง
โอ้ ฐานต่ำมาก
ฐานต่ำมาก
ก็ถือเป็นหุ้นที่ turnaround
ใช่นะแล้วถามว่ากลับมาดีได้จากอะไรหนึ่งคืออย่างที่บอกว่าโรงงานใหม่เนี่ยมันเริ่มแสดงให้เห็นแล้วว่าเรื่องปัญหาคอขวดเนี่ยมันเริ่มคลี่คลายไป
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับรายได้เริ่มกลับมาโตดีขึ้น
แล้วก็ cover ตัวค่าเสื่อมที่เริ่ม
ใช่
book ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ครับผมแล้วก็ Margin เนี่ยก็ดีขึ้นด้วยดีขึ้นทั้ง
ค่ะ
Product Mix นะครับคืออย่างที่เราเล่าไปว่าสินค้าเหล็กของเขาเนี่ยมันมีทั้งเหล็กกลมกับเหล็กเหลี่ยม
อืม
แต่ที่เขาดังมากๆเนี่ยคือเหล็กกลมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขายได้เนี่ย
ค่ะ อืม เยอะๆ
ขายเหล็กกลมก่อน
อืม
นะครับ Margin ดีกว่า
ค่ะ
นะครับอีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของ Channel ในการขายหรือช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยเขามีการขยายจากเดิมที่ขาย
อืมลูกค้า ค่ะ
wholesale ทั้งร้านค้าที่เป็นแบบร้านใหญ่ๆของแต่ละจังหวัดนะครับที่อาจจะไม่ได้มีเป็นแบบ
ค่ะ
chain store
อา
แล้วก็มีขายให้กลุ่ม Modern Trade ก็จะมี
ดูโฮมไทยวัสดุ
ดูโฮมกับไทยวัสดุประมาณนั้น
ค่ะแต่นี่เขาก็นับเป็น wholesale
อันนี้เนี่ยคือกลุ่มหลักของเขาเดิม
อืม
ทีนี้เขามีการขยายช่องทางใหม่คือ 1 คือเรื่องของออนไลน์ด้วยมี Facebook มีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ขายตรงขายเองเนี่ยยังไงก็
ค่ะ ขาย
margin ดีกว่าอยู่แล้ว
และขายตรงไปที่ผู้รับเหมาเลยอืม
ใช่ แล้วก็อีกสาขาอีกช่องทางหนึ่งคือการไปเช่าพื้นที่ในสาขาของ DCC
ค่ะ
นะครับ DC ก็คือ
Dynasty
ใช่กระเบื้อง
ค่ะ
Dynasty เนี่ยไปเช่าพื้นที่แล้วก็เอาเหล็กไปขาย ตรงนี้ก็เพิ่งทำได้สัก
อืม
4 สาขา แต่ก็ดูดี
ค่ะ เหมือนกับไปจ่ายค่าเช่าให้กับ DCC แต่ไม่ต้องโดนหัก
ใช่
margin เวลาขายก็รับรู้เต็มๆอืม
แล้วก็ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็เหมือนขายตรงอีกนั่นแหละ ขายตรงให้ผู้บริโภคเลย
ค่ะ
ขายตรงให้ผู้รับเหมาเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นบวกต่อ Margin เช่นกันนะครับทั้งเรื่องของ
อืม
Product Mix ทั้งเรื่องของช่องทางการจำหน่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไร Q3 น่าจะฟื้นแรงมาก
ค่ะ
นะครับ ทีนี้เนี่ยกำไรทั้งปีนะครับ เราคาดว่ากำไรทั้งปีนี้เนี่ยจะโต 205% มาอยู่ที่ประมาณระดับประมาณสัก
อืม
105 ล้านโดยประมาณ
ค่ะ
205% แปลว่าอะไร แปลว่าปีที่แล้วเนี่ยกำไรอยู่แค่ประมาณแถวๆ 30 กว่าล้าน
อืม
ปีนี้จะขึ้นมาแตะ
ขึ้นมาเป็น 100 อะ
ประมาณ 100 ล้าน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ปีหน้าน่าจะโตได้อีกประมาณ 24% ก็น่าจะอยู่ประมาณสักแถวๆ130 ล้าน
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือภาพที่เราคาดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าอิงประมาณการที่เราคาดว่าจะฟื้นตัวระดับนี้เนี่ย
ค่ะ
EPS ของปีนี้น่าอยู่ประมาณ 21 สตางค์
ค่ะ
นะครับ EPS ปีหน้าน่าจะอยู่ประมาณแถวๆ26 สตางค์
อืม
ราคาหุ้นปัจจุบันของ ZIGA เนี่ย อยู่ที่บาท
โอ้ค่ะ
90 นะครับ บาท 90 EPS ประมาณ 20 ตังค์ up อ่ะ21ถึง 26 ตังค์เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม 9 เท่า
ในแง่ PE เนี่ยปีนี้เนี่ย9เท่านะครับ
ค่ะ
ปีหน้าเนี่ย
7 เท่า
7 เท่ากว่านะครับ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย PE เท่านี้เทียบกับ story การ
อืม
turnaround แล้วก็กำไรที่จะกลับมาฟื้นกลับมา
ค่ะ
ทำได้ระดับ100 ล้าน up ต่อปีเนี่ย
อืม
เราคิดว่าถูกเกินไปหน่อย
แล้วก็น่าสนใจด้วย
ใช่นะครับ
ค่ะ
คือในแง่ของราคาเป้าหมายเนี่ยเราให้ไว้เนี่ย2บาท70เนี่ยเป็นราคาเป้าหมายของปีนี้นะ คือเรา conservative ไว้ก่อน ปีนี้ไม่น่าพลาดเป้า
ค่ะ
แล้วถ้าให้ PE แค่เนี่ย13 เท่าซึ่งเป็น PE ที่ไม่สูงนะครับ
ค่ะ
ก็ยังได้ราคาเป้าหมาย2บาท70
เพราะนั้นราคาตรงนี้มันยังไม่ได้สะท้อนการฟื้นตัวของในปีนี้
ใช่ ครับ เราก็เลย
ค่ะ
เลือกมาเป็นหุ้นเด่นประจำวันนี้
ค่ะ
แล้วก็เป็นหุ้นตัวใหม่ที่เรามีการออกบทวิเคราะห์
ค่ะ
นะครับสำหรับตัว ZIGA ก็ย้ำอีกทีราคาเป้าหมาย2บาท
2.70
70นะครับ ก็ใครที่อยากได้บทวิเคราะห์เนี่ยก็ติดต่อจากทาง
อืม IC เลยค่ะ
IC ได้แล้วก็หรือไม่ก็เข้าเว็บไซต์ของทาง Finansia นะ www.fncyrus.com
แล้วก็เข้าไปที่ตรงวิเคราะห์อะ
ใช่นะครับจะมีบทวิเคราะห์ให้อ่านทุกฉบับเลยนะครับ
จะมี paper ค่ะ